มาแล้ว กล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มของกันนะครับ ของกิจกรรม Halloween Dead by Daylight นะ เพิ่งอัปเดตมาตอนเช้าเลยนะ ถ้าไม่เชื่อดู เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ว่าผมอัปเดตตอน6โมงเช้าเลย
Are you gonna slay it?
ตามนั้นแหละครับ แล้วก็มีบัตร point นะ 1 ล้าน มี1 ล้าน เราจะกดสุ่มทั้งหมดเนี่ยให้หมดตัวเลย ว่าดูดิว่าเราจะได้เท่าไหร่ในวันนี้นะ จะเกลือหรือจะหวาน แล้วแต่คนเรียกจะเกลือหรือแบบรวยเละเทะอะนะ ก็ลองไปรับชมกันนะครับ ไปเราไปชมกันเลย ของก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ก็กดสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราต้องลองละ ดูวิดีโอเนี่ย แต่มันน่าจะนาน ผมก็น่าจะตัดช่วงวิดีโอออกนะ เดี๋ยวนะ เสียงเกมดังแน่เลยว่ะ ลืมปรับเสียง กราบขอโทษด้วยครับ เสียงเกมดัง เดี๋ยวต้องได้ปรับปรุงใหม่อีก เพราะผมเพิ่งลบและดาวน์โหลดใหม่ มาแล้ว ได้เซลล์5อันนะครับท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยว แต่อันนี้ขอไปดูก่อน ไปติดตามได้ โอ้โห ผมว่าข้ามรีบๆข้ามไปเลยดีกว่า ผมว่านะ เราจะไม่ต้องดูอย่างนี้ดีกว่า อุ้ย ได้ไฟฉาย เจอไฟฉายละ โอเค เราต้องเก็บนะครับ ก็ดูดีว่าจากล้านแต้มเนี่ยจะได้ของแบบฮาโลวีนหรือไอเทมอะไรมาเนี่ย ต้องใช้กี่แต้มถึงจะได้แบบประมาณ100ขึ้น หรือว่ายังไงดีวะ ต้องพูดยังไงดี พูดว่า ถ้าสมมุติทั้งหมดเนี่ยใช้ตั้ง1ล้านแต้มเนี่ยทั้งหมดนะ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ของไอเทมฮาโลวีนนะ กระเป๋าพยาบาลเอ่ยหรือไฟฉายฮาโลวีนนี่แหละ อยากรู้ ก็ถ้าสมมติผมพูดกลวงๆหรือว่าไม่ค่อยทำให้คนอื่นเข้าใจก็ขออภัยด้วยนะ ก็ผมก็โลกเหมือนกันนะ ต้องดูวิดีโอ ถ้าช่วงไหน เรียบร้อย โอ้โห ได้เข็มแดง ถ้าช่วงไหนแบบต้องดูวิดีโอผมก็จะตัดทิ้งนะ ไป รีบๆกดเลย ผมน่าจะเงียบ แล้วก็รีบๆกดนะ น่าจะเดี๋ยวข้ามนะ
โอเค เฮ้ยเจอแล้ว มีได้จริงจริงเหรอโอเคมาด้วยเดี๋ยวเราเจอเราวิ่งของเนี่ยเจอของด้วย ของเนี่ยกดเกมครับนี้ มันใช่เลยครับนี่ครับผู้ชม ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี โอ้ยเดี๋ยวมันจะอีก ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีสวัสดีตอนนี้เราจะหาแต่ว่าใช้แบบนี้ก็จะดีแค่50หรือคนไม่อะไร เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอะไรเฮ้ยหมวกของสวยขอเขาจะขอ เนี่ยที่โหลเนี่ยสเปคมาสเปคมา เดี๋ยว แดงโอ้โหไม่กล่องวางวาง ไม่เชื่อตายได้ มีของไม่มีเลย โอเคตอนนี้ดูดีแล้วจะของดี โอ้ยมาเยอะเลยครับผู้ชมไปเยอะเนี่ย นี่โอ้ได้เก็บของตัววะน่าจะเป็นตัวของ S นะถ้าจะไม่นะลองดูน่าจะเป็นตัว S ไม่ใช่ของนี้ก็จะมีเสื้ออุปกรณ์เสริมในตัวเอาชีวิตไม่ของเรา แต่ไม่แต่ไม่
First off, I always slay it, queen.
อะไรอะไรเฮ้ย ว้าวนี่กูจะเข้าสู่แล้วนั่นคือสอง เนี่ยอยากทำบุญทำบุญทำบุญไปเลย เร็วได้เดี๋ยวมาซื้อมาโอ้ยเจ็บแล้ว อะไรในที่สุดได้แล้ว แต่ตั้งแสนแค่นั้นไม่ใช่เยอะเนี่ย ได้โอ้โหจริง จริงแล้ว อะไรจะมาโอ้ย เป็นไงใช่ไหมโอ้ย โอ้ยอยากหาว่าเอ็ม
ได้อะไร เค็มอีกแล้วปะ กดสุ่มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม โอ้แต้มหมดแล้วแต้มจะหมดแล้วไม่นะ ก็ไม่รู้นะผมไม่ได้นับหน้าด้วยว่าเปิดมาแล้วประมาณกี่หน้า ถือว่าเค็มใช้ได้ ไม่มีหวานเลย แต้มหมดปะนี่ แต้มหมดไหม โอเคครับ แต้มก็หมดไปแล้วนะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 23 นาทีฮะ แล้วตีเป็น29ไอ้20 24 นาทีเลยแล้วกัน อ่ะ มาดูกันดีว่า ได้ไฟฉายฮาโลวีนมา 5 นะครับ ได้กล่องพยาบาลฮาโลวีนมาอีก โอ้ 8 ได้มา 8 นะ โอ้ย ท้อ แล้วก็ได้เสื้อเม็กมามั้ง เดี๋ยวลองไปดูกันเสื้อเม็ก ตอนนี้แต้มเราก็เหลือ 3,000 นะ ลองไปดูเสื้อเม็ก นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ อันนี้มันต้องเสียตังค์นี่หว่า กางเกงปะ ใช่ใช่ ฮะ แจกเสื้อตัวนี้เหรอ ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ โอ้โห โมเดลเมคเปลี่ยนด้วยวะ อยากลองดูว่ะ เสื้อ เอ้ย เหมือนจะเปลี่ยนนะ เสื้อ ผม What the fuck ผม โอ้ ไม่สวยว่ะ โอ้โห ไป เลิก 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 นี่ไง น่าจะแจกตัวนี้นะ สำหรับผมนะ 400 เซลล์เนี่ย ถ้า 400 เซลล์ อันนี้น่าจะเก็บซื้ออีกแค่นิดเดียว ผมก็น่าจะได้เสื้อตัวนี้แล้วนะ ถ้ามีสมมติมี 400 เซลล์นะ เราไปดูตัวต่อไปกัน ที่เราได้มานะ ดูจากการดูวิดีโอนะ น่าจะเป็น S วิคอนตินะ ถ้าเรานะ นี่ไงจริงด้วย โอ้โห เสื้อนี้ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าสมมุติใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากให้แก้ตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย